ปลูกต้นไม้ไว้ในน้ำมันก็ขึ้นงามดีนะคะเนี่ยค่ะขึ้นงามรากออกยาวๆนะคะก็ดูมาดูแล้วมันรากออกยาวมากแล้วก็เอามาปลูกนะคะมาตกแต่งเป็นโชว์ได้นะคะสวยๆน้ำเย็นๆนะคะค่ะรากยาวมากนะคะเราปลูกในน้ำเราไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลงดินนะครับปลูกในน้ำมาดูเพลิดเพลินนะคะเพลิดเพลินตานะคะถ้าพามาชมนะคะนี่รากนะคะรากกล้วยไม้บางครั้งมันยาวแต่มันไม่ออกนะคะ ไม่ออกดอกเลยแต่ใบยาวแต่ก่อนออกดอกมันตายหมดนะคะก็เหลือต้นเก่งๆนี่ค่ะรุ่นเดอะนะคะ ค่ะนี่เราก็ปลูกไปเนี่ยค่ะดูในแก้วน้ำนะคะอีกนะคะเนี่ยค่ะให้รากเขาออกเขาไม่ตายนะคะต้นไม้นี่ถ้าอยู่ในน้ำนี่เขาไม่ตายเขาก็สดชื่นนะคะ สดชื่นนะคะเราพามาชมนะคะ ต้นไม้ปลูกในน้ำนะคะให้ดูแบบว่าสบายสบายตานะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามมารับชมก็ขอให้มีความสุขนะทั่วหน้ากันเลยนะคะสวัสดี